สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูเพนกวินนะคะ วันนี้นะคะครูเพนกวินจะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบ IXL เบื้องต้นอีกหนึ่งครั้งนั่นเองค่ะ ระบบ IXL นะคะคือแพลตฟอร์มการเรียนที่บ้านหรือว่า Home School ของ USA นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย 5 วิชาด้วยกันก็คือวิชาภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคม และวิชาภาษาสเปนค่ะ โดยนะคะจะเริ่มตั้งแต่ระดับ Pre-K ไปถึงระดับมหาวิทยาลัย หรือว่าเตรียมอนุบาลไปถึงมหาวิทยาลัยเลยนะคะ เนื้อหานะคะจะมีหลากหลายมากกว่า 1,000 กว่าเนื้อหาเลยค่ะ สามารถเข้าไปเรียนได้ด้วยตนเอง หรือว่าจะเข้าไปฝึกฝนในสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้ซ้ำๆก็ได้นะคะ ซึ่งแพลตฟอร์ม IXL นะคะ วิธีการเข้าใช้งานนะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของเว็บไซต์และแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งวิธีการสอนของ IXL นั้นจะวิธีการสอนโดยการทำโจทย์ ถ้าหากทำผิดนะคะ คะแนนก็จะถอยกลับมาและก็จะมีเฉลยเป็นอธิบายมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยตนเองนั่นเองค่ะ ซึ่งถือกับว่าเป็นการตอบโจทย์ที่ดีในการเรียนออนไลน์ในปัจจุบันนะคะ เพราะสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ ทบทวนตัวเองที่ไหนก็ได้ แล้วก็ลดความเขินอายในการถามคุณครูผู้สอนโดยตรงด้วยค่ะ ซึ่งในแพลตฟอร์มนี้นะคะ เราได้ใช้ไปแล้ว 2 วิชาด้วยกันก็คือวิชาคณิตศาสตร์และวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเป็นระยะเลยค่ะ ดูได้จากจำนวนข้อสอบนะคะ ที่นักเรียนได้เริ่มทำไปตอนนี้นะคะ เป็น 200,000 กว่าข้อแล้วค่ะ ที่นักเรียนของเราได้เริ่มการทำแบบทดสอบพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งระบบนะคะ ที่อยากจะให้เด็กๆได้เข้าทำค่ะ ก็คือระบบ Diagnostic หรือว่าการวินิจฉัยนั่นเองค่ะ ในการวินิจฉัยนะคะ คือการวินิจฉัยตัวเองหรือวินิจฉัยความรู้ของตนเองค่ะ การวินิจฉัยในที่นี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน คือส่วนวิชาของภาษาอังกฤษและวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งในภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ก็ยังแบ่งออกเป็นข้อย่อยดังนี้เลยนะคะ ผลดีของการทำ Diagnostic นะคะ ก็คือเราจะรู้ว่านักเรียนของเรานะคะ มีระดับการเรียนอยู่ในเกณฑ์อะไรนะคะ แล้วก็รู้ว่าอ่อนในด้านใดบ้างเป็นพิเศษ ควรจะเสริมในด้านไหนนะคะ ส่งผลดีกับทั้งตัวนักเรียนเองและตัวครูผู้สอน และยังส่งผลดีกับผู้ปกครองด้วยค่ะ เพราะจะสามารถรู้ระดับความรู้ของบุตรหลานของท่านได้นั่นเองค่ะ คุณครูเองนะคะ จะมีวิธีการเข้าใช้งานนะคะ มาแจ้งให้ผู้ปกครองและเด็กๆทราบในขั้นตอนต่อไปค่ะในการใช้งานนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ล็อกอินเข้าไปหรือว่า sign in เข้าไปในระบบก่อนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์หรือว่าในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ เมื่อล็อกอินเข้าไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เลือกดูไปที่หัวข้อที่2ค่ะ หรือว่าในหัวข้อ Diagnostic นั่นเองนะคะ กดเลือก Diagnostic ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะได้เจอนะคะ ปุ่ม Step into the Arena นะคะ ให้นักเรียนกดเข้าไปเริ่มทำข้อสอบได้เลยค่ะ จะมีหน้าต่างให้เราเลือกนะคะ ว่าเราต้องการจะทำคำถามใดก่อนนะคะ นักเรียนสามารถเลือกได้ตามความสนใจเลยค่ะ ตอบคำถามที่ให้มานะคะ ให้ถูกต้อง หรือว่าถ้าตอบไม่ได้นะคะ สามารถกดข้ามไปได้นะคะ ด้วยปุ่มนี้เลยค่ะ ในข้อนี้ยังตอบได้อยู่ลองตอบดูก่อนเลยค่ะ ระบบนะคะจะทำการคำนวณสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเปลี่ยนข้อต่อไปให้เราในเรื่องถัดๆไปค่ะ เราสามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงจุดที่นักเรียนคิดว่านักเรียนทำไม่ได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนกดปุ่ม I don't know this yet นะคะ กดได้เลยค่ะ มันจะข้ามคำตอบข้อนั้นไปให้นะคะ ถ้าเราไม่รู้ก็สามารถกดข้ามไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ในกรณีที่เรา ลองทำข้อสอบไปแล้วกดผิดนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ระบบจะเปลี่ยนข้อให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนข้อถัดไปได้เลยนะคะ มาถึง ครึ่งทางแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่สะดวกที่จะทำการทดลองทดสอบต่อนะคะ ก็สามารถไปดูเลเวลของตัวเองได้โดยการกดปุ่มนี้เลยค่ะ นี่คือกราฟนะคะที่แสดงว่านักเรียนอยู่ในระดับใดแล้วนะคะ จะมี2ส่วนด้วยกันคือส่วนวิชาคณิตศาสตร์หรือว่า Math นะคะ และส่วนภาษาอังกฤษจะเป็น Language Arts นะคะ เมื่อนักเรียนทำข้อสอบเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ ในหน้านี้จะครบออกมาครบทุกๆด้านนะคะ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาประมาณ 45 นาทีต่อวิชาค่ะ เราสามารถทยอยทำเรื่อยๆได้จนกว่ากราฟจะขึ้นครบทุกด้านนะคะ เมื่อเราทำกราฟครบแล้วนะคะ เราก็จะสามารถรู้ได้ค่ะว่าในด้านไหนบ้างนะคะ ที่เรายังต้องควรพัฒนาตัวเองต่อไป และด้านใดบ้างนะคะ ที่เราพัฒนาได้ดีแล้วนั่นเองค่ะ โดยการดูนะคะ เราจะมาดูที่ recommend skill นะคะ ตรงนี้ค่ะ ข้อใดที่เราทำผิดไปนะคะ เขาจะขึ้นข้อมูลมาให้ค่ะว่าในเรื่องใดที่เราจะต้องทำการเรียนรู้เพิ่มเติมบ้าง จะมีข้อสอบขึ้นมาให้นักเรียนได้ทดลองทำได้เลยค่ะ กดได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปนะคะ ในหน้านี้นะคะก็จะขึ้นหน้าแบบ learning ที่เราได้เรียนรู้กันไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองค่ะ ให้เราได้ทดลองเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ เมื่อเราพร้อมที่จะทำแบบทดสอบใหม่ เราก็ไปกดที่ Diagnostic ที่เดิมเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ วิธีการใช้งานมีขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ สำหรับนะคะ ใครที่ดูวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมไปทำวินิจฉัย แล้วก็ดูผลลัพธ์ของตัวเองนะคะ เพื่อเป็นผลดีในการพัฒนาตนเองต่อไปในอนาคตนะคะ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือค่ะ สวัสดีค่ะ